สองสาม
มันเป็น
เอายัง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับ CMN นะคะที่ปั๊มพีทีนะคะ
ไอ้ดำนะครับไอ้ดำวังไม่แดง
วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลง
ไอ้ดำวังไม่แดงครับ
เพลง
พบกับไอ้เตี้ยขุนซ่อง คู่นี้ใครจะอยู่ครับใครจะไป ดูกันที่ยกแรกครับ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจฉันมีแต่ความเหน็บ
ไอ้เตี้ยฮุกซ้ายไปแล้วเข้าปากไอ้ดำ
ท้องฟ้าทำไมเขา ดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจฉันหนาวสั่น
ไอ้เตี้ยยังไม่หยุดครับ
อยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคือหมดเวลาของฉัน
ไอ้ดำโต้ตอบมาแล้วก้านคอลูกนี้เตะผิดครับผมข้ามหัว
อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะเธอทิ้งไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอด้วยเพียงสายตา
ลองเลยท่อนฮุกมา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉัน ไม่ถึง <laughs> เอาไป